นะคะในคลิปนี้ค่ะเรามาอัปเดตเงินช่วยเหลือสำหรับกลุ่มเปราะบางกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเด็กเงินผู้พิการเงินผู้สูงอายุในสามกลุ่มนี้ค่ะมีหนึ่งกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มพิเศษได้รับเงินพิเศษนะคะสองเด้งในเดือนกุมภาพันธ์นี้รวมสูงสุด สองพันห้าร้อย บาทก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะมาแจ้งกำหนดการรับเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มนะคะเริ่มกันที่กลุ่มแรกค่ะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะหกร้อยบาทได้รับในวันที่สิบกุมภาพันธ์ กลุ่มที่สองนะคะกลุ่มผู้พิการค่ะรัฐให้ความช่วยเหลือเป็นเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการค่ะเดือนละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและอายุเกินสิบแปดปีแล้วเนี่ยรับแปดร้อยบาทต่อเดือนกลุ่มที่อายุเกินสิบแปดปีและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในวันที่สิบกุมภาพันธ์รับไปก่อนเลยแปดร้อยบาทอีกสองร้อยบาทรอรับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังใช้งานได้อยู่นะคะก็จะรับรวมกันเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะและกลุ่มที่เป็นผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีวันที่สิบกุมภาพันธ์รับไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทกลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะรับตามขั้นบันไดอยู่ที่หกร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะให้ไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แล้วนะคะในพื้นที่ที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นๆนะคะนำทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปติดต่อได้เลยนะคะที่เทศบาลอบต.สำนักงานเขตค่ะและถ้าต้องการรับเงินผ่านบัญชีเงินฝากก็นำสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากไปด้วยนะคะซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุนี่เองค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจะมีบางท่านได้รับสูงสุดเลยนะคะรวมสองเด้ง สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งก็จะมีบางกลุ่มนะคะที่ตกหล่นจากการได้รับเงินช่วยเหลือถ้าใครยังจำได้นะคะเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำเป็นเงินพิเศษจำนวนหกเดือนด้วยกันนะคะโดยกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีกคนละหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนกลุ่มอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะคะรับเงินช่วยเหลือพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนกลุ่มผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเงินช่วยเหลือพิเศษนะคะคนละสองร้อยบาทต่อเดือนนะคะกลุ่มผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปกลุ่มนี้เนี่ยรับสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนซึ่งเขาได้ทำการจ่ายไปแล้วนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปี หก ห้า มีหลายท่านเลยนะคะที่ไม่ได้รับเงินตรงนี้ค่ะ ทางรัฐจะทำการจ่ายเงินย้อนหลังให้กับกลุ่มตกหล่นนะคะกรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินให้แก่ผู้สูงอายุสำเร็จนะคะจำนวน สิบ ล้านกว่าคนนะคะ หลังจากจ่ายงวดสุดท้ายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนปี หกห้า มียอดเงินที่กรมบัญชีกลางไม่สามารถจ่ายให้แก่ผู้สูงอายุได้สำเร็จนะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุจึงขอเบิกเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุรอจ่ายให้กับผู้สูงอายุอีกจำนวนกว่า หนึ่งแสน คนนะคะ ทางกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะจะดำเนินการเร่งจ่ายเงินที่ตกค้างให้เสร็จภายในเดือนนี้นะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ใครที่อยู่ในเกณฑ์รับสิทธิ์และไม่ได้รับเงินนะคะ ก็เตรียมตัวรับเงินกันได้เลยนะ เมื่อรวมกับเบี้ยยังชีพสูงสุด หนึ่งพัน บาท เงินพิเศษสูงสุดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เมื่อรวมกันแล้วนะคะ จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ใครไม่ได้รับเงินพิเศษบ้างมาแสดงตัวกันหน่อยนะคะ หรือมีความคิดเห็นอย่างไร อยากติดตามข่าวสารอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์กันไว้เลยค่ะ เกดนำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง และถ้าใครผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์ของตัวเอง สิทธิเงินเยียวยาต่างๆที่ทางรัฐมีให้ กดติดตามเพจของเราไว้ได้เลยค่ะ เกดอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันที่นี่เพจ Saradee กับพี่เกด แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ